คนแปลกหน้าทำอะไรกับแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ขณะเธอหลับ แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งกำลังซักผ้าในร้านซักรีด 24 ชั่วโมง มือนึงอุ้มลูกน้อย อีกมือค่อยๆหยิบเสื้อผ้าใส่เครื่องซัก เธอนำผ้าที่เหลือมาห่มลูกไว้กันหนาว ระหว่างที่รอเสื้อผ้าซัก เธอกอดลูกแน่น เล่นหยอกล้อกันไปมา แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงาน การเลี้ยงลูก จากการเดินทางและอีกหลายๆอย่าง จนเธอเผลอหลับไป แต่ด้วยความเป็นแม่มือของเธอยังอุ้มลูกไว้แน่น ขณะนั้นมีคนแปลกหน้าสองคนที่อยู่ในร้านสะดวกซัก พวกเขากำลังเก็บผ้าของตัวเองเตรียมตัวจะกลับ แต่ก่อนจะออกไป พวกเขาเห็นเธอหลับไป และพวกเขาก็แอบย่องเข้าไปเปิดถังซักผ้า หยิบผ้าของเธอมาพับกองไว้ข้างๆเธอ หวังว่ามันจะช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยล้าในวันนี้ของเธอไปได้บ้างก็ยังดี เมื่อแม่เลี้ยงเดี่ยวสะดุ้งตื่น เธอก็รีบวิ่งไปที่เครื่องซักผ้าด้วยความตกใจ คิดว่าเสื้อผ้าคงถูกขโมยไปเสียแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เห็นกลับทำให้เธอน้ำตาคลอ เสื้อผ้าถูกพับเรียบร้อย วางซ้อนกันเป็นกองสวยงาม ชีวิตเราต่างเหนื่อยล้า แต่บางครั้งของขวัญล้ำค่าที่สุดกลับเป็นน้ำใจเล็กๆจากคนแปลกหน้า เหมือนการพับผ้าให้แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ เพียงเท่านี้ก็อาจจะเป็นแสงสว่างในวันที่มืดมนของใครสักคนแล้ว หากทุกคนส่งต่อความเมตตาแบบนี้ โลกก็คงอบอุ่นขึ้นอีกมากเลยค่ะ